อันยอง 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 อันยองเซโย เจ๊สนวยสนวยโหโคเองค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากเจ๊งเนาะ โอเค อย่าลืมไปกดช่องอ่า subscribe ช่องเจ๊สนวยไว้ วี สอง ด้วยนะคะ ช่องนู้นจะเป็นช่องหลักส่วนช่องนี้จะเป็นช่องสำรองเนาะ โอเค มาดูกลุ่ม Lucky Time กันนิดนึงค่ะ กลุ่ม Lucky Time เดี๋ยวเจ๊มาให้ดูทั้งสองบ้านเลยเนาะ อ่า มันมีทั้งสองบ้านสองหลังของเราค่ะ อันนี้เป็นบ้านของแม็กเอเชียเนาะเป็นอันนี้เป็นบ้านของอ่ายูฟ่าเนาะ เออ ก็นี่แหละ ใครที่ยังไม่รู้ว่า อ่ากลุ่ม Lucky Time คืออะไร กลุ่ม Lucky Time ก็คือกลุ่มที่เพื่อนเพื่อนสมาชิกจะมาแจ้งเกมว่าเกมไหนมันแตกเกมไหนมันแจกหรือว่าเกมไหนมันเกลือเนาะ แล้วก็มีพี่ๆเขามาแจ้ง อ่าว่า ช่วงเวลา Lucky Time เป็นช่วงเวลาในช่วงเนี้ยแต่ละแต่ละช่วงเวลามันจะมีเกมไหนบ้างเนาะ เออ นี่แหละก็จะมีบอกสูตรบอกเทคนิคว่าเล่นยังไงเล่นแบบไหนเนาะ เออ แล้วก็เกมไหนไม่ได้เกมไหนไม่โดนเพื่อนๆก็จะได้ไม่ต้องไปตามเนาะ ประมาณนี้เนาะในกลุ่มในกลุ่ม Lucky Time ของเราทั้งสองกลุ่มเนาะ โอเค ประมาณนี้ค่ะกับกลุ่ม Lucky Time ทั้งสองกลุ่ม ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจเจด้วยนะคะ ไม่แนะนำให้เล่นตามหรือเลียนแบบเนาะ เออ ไปดูกันเลยค่ะกับเกมอีแปะ Caishen Wins เนาะ เพราะว่าเมื่อสักครู่ก็ไปเล่นมาแล้วค่ะ โอ้โห อีแปะวันนี้ work ค่ะ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะว่ามันวันนี้เรามาเล่นกันต่อเนาะว่ามันจะได้จะโดนอีกหรือเปล่าเนาะ ไปกันเลยค่ะ อ่ะ มาค่ะ ก็เอาทุนมาที่ห้าร้อยบาทเช่นเคยเนาะ ไม่ต้องเอามาเยอะ ไม่ต้องเอามาน้อยเกินไปเนาะ ประมาณนี้ก็พอแล้วค่ะ แล้วก็เช่นเนาะ เช่นเดิมเนาะ เออ เจ๊จะไม่กดเขาเรียกอะไรขี้เกียจแบบมานั่งกดหา combo เนาะ ให้ auto มันหา combo ให้นะ เออ ถ้าหาถ้าได้ combo ปุ๊บก็ค่อยเข้าซื้อนะคะ โอ้โห ไม่มี combo combo เลย มา combo ต่อเนื่อง อื้อหือ มาเพิ่ม bet ค่ะ หา combo ค่ะ อึส อือหือ ลงมาไหมเจ๊ เอ้ย อย่าบอกเข้าฟรีนะ วันนี้ก็เข้าฟรีมาแล้วนะ ฟลับ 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 โอ้โห ไม่เข้าไข่ดอก อึส อืม โอ้โห ลายนอกไม่มี combo เลยค่ะ หา combo ยากค่ะ เออ ดูสิ ดูมันไม่ยอม combo เลยค่ะ ลงมา อื้อหือ มาแล้ว โอเค มาจ้ะ แค่นี้แหละ สบายใจแล้ว ซื้อเลยค่ะ เออ มาจ้ะ ไม่ต้องไปกดหมุนเยอะเนาะ อืม เหมือนถ้าใครอยากเห็นว่าแบบโบ๊ะบ้าเป็นยังไง ต้องไปดู อ่า ช่องเจ๊สนวยไว้ วี สอง เนาะ ช่องนู้นจะเป็นแบบที่เจ๊แบบมาลงว่ามันโบ๊ะบ้าขนาดไหนค่ะ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจ๊มาลองเล่นต่อเนาะกับในรอบนี้เนาะ ว่ามันจะโบ๊ะบ้าเหมือนเดิมหรือเปล่า เออ ไปค่ะ ได้อยู่มา ไม่ต้องกดเยอะเนาะอย่างที่เจ๊บอกนะ เล่นแค่แบบสิบคูณสิบสองพอเนาะ ถ้าเราไปฝืนกดเยอะมันก็มีโอกาสตกดำไข่ดอก ต่อเนี่ย อื้อหือ เฮ้ย อย่าเงียบสิคะ เงียบเลย อือหือ โอเค เคลงมาช่องสามฟรับ โอ้โห เป็นเจหลักข้อจระเข้ค่ะ เออ หกหมุนค่าจะขาดทุนไหม อือหือ ลูก อ่า ประทัดค่ะ โอ้โห สวยงาม เจต่อเนื่อง ฟรับ โอ้โห คอมโบมาดีค่ะแบบนี้ ฟรับ อือหือ โบ๊ะบะค่ะแบบนี้ โบ๊ะบะแน่นอนค่ะ เออ อีแปะมันเป็นนักสู้ เออ อ่า ไปดูโฟคิมค่ะ ผู้ชายหล่อมากค่ะอีดอก อื้อหือ เอ้ย พูดคนละเรื่องแล้วขอโทษค่ะ อ่ะ ต่อเนื่องฟรับ โอ้โห เออ ได้อยู่ ได้อยู่แบบนี้ได้อยู่กำไรมาแล้วค่ะ ยังเหลืออีกสี่หมุนนะ ดูสิ มันจะสุดหรือเปล่าเนาะ ฟรับ อื้อหือ อย่านิ่งค่ะแปะ อึส เออ อ่างเบาตัวตัวกายค่ะ ต่อ อื้อหือ นึกว่าแบบจะต่อเนื่องไข่ดอก ก็ถือว่ายังจ่ายมาดีนะ ดูสิกำไรแล้วค่ะ อึส อือหือ ชิงฉับลงมา โอ้โห สวยงามตามสั่งค่ะ มีวายแบบนี้ลูกเคแน่นอนค่ะ ฟรับ โอ้โห มี เอ ด้วยค่ะ เออ คอมโบโบ๊ะบ้าแบบนี้ เลิศค่ะ เจ๊บอกเลย วันนี้แปะมาดีเนาะ เออ ใครที่ยังไม่ได้เข้ามาเล่นเนาะ ก็ไปลองดูได้ค่ะ เลิศค่ะ เป็นไงล่ะ กำไรค่ะ ไปจ้ะ เพิ่มเข้าไปเลยค่ะ เอาให้มันสุดค่ะ มา ไม่ต้องไปหาคอมมงคอมโบแล้วค่ะ เออ มีสิบแล้วค่ะ เอากดด้านล่างแค่สองก็พอเนาะ อย่างที่เจ๊บอกไม่ต้องไปกดเยอะเนาะ แค่สิบสองก็พอค่ะ เพราะว่าบางทีแบบไปกดฝืนไปเยอะๆ ยี่สิบ แบบคูณยี่สิบอะไรอย่างงี้ก็มีโอกาสไม่จ่ายนะ อ่ะ โอเค ไม่จ่ายไม่เท่าไหร่ค่ะ ตกดำขึ้นมานี่แบบ โอ้โห เสียดายเนาะ เสียดายแย่เลยแหละ ถ้ายิ่งแบบเราไปขึ้นเบ็ดสูงๆแบบนี้แบบ เอ้ย โอ้โห สวยงามค่ะดอกนี้ ฟรับต่อเนื่องไปเลยค่ะ โอ้ย เลิศ ฟรับ อื้อหือ ต่อเนื่องคอมโบสวยงามค่ะ มา อึส โอ้โห กำไรมาแล้วค่ะ โอเคแบบนี้เลยค่ะ work นะวันนี้แปะ work มากค่ะ เลิศจริงๆเจ๊บอกเลย เออ ดูสิ อือหือ อย่านิ่ง อย่านิ่ง อึส โอ้ย อย่านิ่งค่ะ แปะขา ขอเถอะ โอ้โห สวยค่ะดอกนี้ มา ฟรับต่อเนื่องไปเลยค่ะ เบาๆ แต่ก็คอมโบต่อเนื่องค่ะ เออ ประทัดฟรับเป็นลูกคิว เอ้ย ลูกวายไข่ดอก ต่อเนื่องฟรับ โอ้โห คอมโบดีมากค่ะ เจ๊บอกเลย เออ แหม เสียดายสิบช่องหนึ่งเนาะ หืม กำไรมาแล้วค่ะ แบบนี้ มีโอกาสได้เลิกค่ะ แบบนี้ โอเค ลงมาอีก ฟรับ สวยงามต่อเนื่องค่ะ อือหือ พันห้าแล้วค่ะ เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะ วันนี้บอกแล้วว่าแปะมาดีเนาะ ถ้าใครไปติดตามช่องเจ๊นะเจ๊ก็จะรู้ โอ้ย ก็เจ๊ก็จะบอกนะว่าวันไหนแปะมาดีหรือไม่ไม่ดีเนาะ อือหือ ดูคอมโบสิ สวยงาม ฟรับ อือหือ วันนี้ถือว่า work เลยค่ะ เลิศเลย แล้วก็มีเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มก็แบบได้มากันเยอะเนาะ แต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อย work นะ แต่วันนี้ถือว่า work เลยค่ะ นั่นไง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง บาท โอเคค่ะ แบบนี้ได้เลิกค่ะ พอแล้วค่ะ ไม่ฝืนต่อแล้วเนาะ โอเค เอาทุนมาแค่ ห้าร้อย บาทได้มา สองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด ค่ะ เออ แบบนี้ใครไม่เลิกก็โง่แล้วค่ะอีดอก อ่ะ ประมาณนี้เนาะ ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจเจด้วยนะคะ ช่องเจ๊สนวยไว้ วี สอง เนาะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ไปดูช่องนู้นเนาะ เป็นช่องหลักส่วนช่องนี้จะเป็นช่องสำรองนะ ไปแล้วค่ะ บายค่ะ